สวัสดีครับ อันนี้ลูกค้าส่งปืนมาให้เราซ่อมนะครับ อีกแล้วนะครับ ก็ลูกค้าเอาไปเล่นนะครับ แล้วกระบอกเนี้ยมันไม่ได้เล่นมันนานมากนะครับ นานมากแล้วลูกค้าไม่ได้ลงสนามนะครับ นะสไลด์สวยๆเลยนะครับ ก็ ลูกค้าอยากเล่นแบบว่าแนว speed นะครับ แต่ว่างบไม่เยอะมากนะครับ ขอแค่ยิงลมได้ก็พอนะครับ จริงๆเดิมๆก็ยิงได้นะครับ แต่ว่าก็อยากให้มัน ผิวกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ใส่ของแต่งนะ ก็อันนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับท่อนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิง feel แบบ เดิมๆดูนะครับ นี่ผมปรับลมไว้ร้อยนะครับ ไกลค่อนข้างที่จะยังลึกอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก่อนทำนะครับ เดี๋ยวอันนี้แม็กเป็นแม็กของ เอ ดับเบิลยู Custom นะครับ แล้วผมเสริมตัวกดเอานะครับ ก็ นี้เดี๋ยวส่วนของแต่งนะครับ ก็ ท่อนอกนะครับของรันเซ็ตนะ เพราะว่าตระกูลสีทองเนี่ยค่ายอื่นก็จะ หมดนะครับ สีทองนะครับ เราก็เลย นะครับ ใช้งานของพี่รันนะครับ พี่รันเซ็ตนะครับ แล้วก็ยางบัฟ นะครับ เป็นของพี่รันเซ็ตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ไกด์ปลั๊กนะครับ เป็นของ ห้า เค ยู นะครับ สีทองนะครับ แล้วก็อันนี้หลังอ่อน นะครับ เป็นสีทองด้วยนะครับ โค้งสูบ นะครับ เราใช้ของเอก นะครับ แล้วก็ลูกสูบแดงของ เค เจ Work นะครับ ก็ของแต่งเรามีประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เหลือ fitting นะครับ แล้วก็ลองเช็คดูว่าระบบภายในเนี่ย ชุดยิงชุดอะไรมันยังโอเคอยู่ไหมนะครับ ถ้ามันยังดีอยู่นะครับ เราก็ยังไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่า ชุดยิงมันสึกตัวไหนสึกเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วแจ้งให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็อันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว นะครับผมไปถอดล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่ของแต่งแล้วเดี๋ยว มาลองดูกันครับ
เบาหวิวเลยนะครับ หลังอ่อน อันนี้เดี๋ยวเราให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ นี้ยางบัฟนะครับ เรายังไม่แกะนะ แล้วอันนี้ไกปักนะครับ แล้วก็โค้งสูบ ของเอฟนะครับ ก็ลูกสูบแดงของ เค เจ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็ล้างนะครับ แล้วก็ฟิตใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือภายในนะครับ ภายในก็คือ เอ่อ เขาไป ปาดตรงนี้ออกนะครับ ช่างคนเก่านะ เขาไปปาดออกนะครับ แล้วก็ผมก็มาปัด แล้วก็มาแต่งให้มัน ให้มันตื้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งเสียตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะสึกไปแล้วนะครับ ก็ผมก็พยายามแต่งให้มันใช้ได้นะครับ เพราะว่า ลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ แต่งให้มันใช้ได้นะครับ ปาดตรงนี้ออกนะครับ นะ ก็อันนี้ก็หลบมุมนะครับ เพราะว่าของ ที่มันมาเนี่ยมันโหเว้าหายเข้าไปเลยนะครับ แล้วตัวเนี้ยไม่มี hammer pad นะครับ มันตีจนกินเฟรมไปแล้วนะครับ หน่อยหนึ่ง แล้วก็เราก็ปาดออกนะครับ ปาดออกปาดบนด้วยนะครับ ไม่ให้มัน โครงมันเข้าไปขูดนะครับ แล้วก็ปาดออกนะ แล้วก็เวลานกมันสับเนี่ยมันจะได้ไม่ชนนะครับ แล้วก็ไม่ติด นะครับ นี่เราก็เก็บงานล้างเรียบร้อยนะครับ ก็ฟิก อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะครับ พอใส่อันนี้ปันก็จะแน่นนะครับ แต่เราไม่ให้มัน หลวมจนเกินไปนะครับ โอเค ร้อยครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ กันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มจากชุดล่างก่อนนะครับ เหมือนเดิม ก็ ลงจระบีไปเลยครับ อันนี้รูมันค่อนข้างที่จะขยายแล้วนะ ปืนตัวนี้มันไม่ได้ใช้มานานนะครับ ไม่ได้ใช้มานาน ก็ กินไปเยอะเหมือนกันนะครับ กินไปเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะครับ นี่ ด้วยความที่ว่าเขา เอาลูกกระสุนนะครับ มาใส่ไว้ในตัว hammer นะครับ ให้มันติดให้มันตีแก๊สแรงได้นะครับ ผมก็เลยเอาออกเพราะว่าลูกค้าเขายิงลม ใช้ลมเป็นหลักนะครับ ก็ เอาออกไปเลยนะครับ อันนี้จริงๆผมก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนนกให้เขานะ ก็ให้เขาใช้นกเดิมไปก่อนนะครับ เอาไว้เขา จะเปลี่ยนชุดลั่นไกให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา เปลี่ยน เปลี่ยนชุดลั่นไกใหม่ยกชุดดีกว่านะครับ นี่ก็ยังใช้ของเดิมไปก่อนนะครับ เพราะว่า มันก็ยังไม่ได้ เอ่อ มันก็ยังใช้ได้ครับ อันนี้ถ้าสนใจ อุ๊ย ถ้าสนใจแบบอยากแบบ แก้อาการหรือว่าขึ้นใหม่หรือว่าอยากจะประกอบ ลูกค้าสามารถซื้ออะไหล่มาเอง ได้เลยนะครับ หรือว่าจะให้ผมสั่งก็ได้นะครับ ราคาของก็ตามจริงเลยนะครับ ผมก็จะสั่งในเว็บเหมือนกันนะครับ นี่ผมเพิ่งล้างมานะ น้ำยังอยู่เลย ไปชุดไกนะครับ ไกเนี่ยมันเป็นไกเดิมนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ เปลี่ยนไกไปนะครับ ก็เรายังใช้เป็นของเดิมอยู่ แต่ว่าเราใส่ตัวหนอนด้านหลัง ใส่น็อตนะครับ ให้มันแล้วก็ตั้ง stop เอานะครับ หา stop บ้านๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไกแต่งเราก็มี stop เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะใช้ ใช้งาน ก็ใช้งานได้ครับ มันอาจจะไม่ได้ใช้แบบ ตั้งได้เหมือนแบบว่าไอ้นี่แต่ก็ใช้งานได้อยู่ครับ ก็ระยะไกลเดิมมันก็จะค่อนข้างที่จะลึกนะครับ นี่ แต่พอผมเอาแค่นี้พอนะครับ รอยนี่คือไกเดิมนะครับ ที่เขาทำมา อันนี้ ระยะไกลที่ผมทำใหม่นะครับ อ้าว นี้เน้นชุดบนให้มัน ให้มันโอเคก่อนนะครับ ชุดล่างเดี๋ยวตามมาทีหลัง เนี่ยเป็นทรงเดิมนะครับ ก็ดัดนิดหน่อยให้มัน ไม่แข็งมากนะครับ หลังอ่อน ห้า เค ยู นะครับ เบาๆเลย เบามากนะครับ โอเค แน่นครับ นะฮะ ระยะลั่นไกล รอบมีแค่นี้นะครับ ระยะเดินไกล นะครับ ตื้นเลยนะครับ ส่วนรอบนะครับ รอบปล่อยไก่นะ แค่นี้เองนะครับ สีจะคนละโทนกันนะครับ สามตัว แต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ อันนี้จะเป็นทองโดดเลย เรียบร้อยครับ ชุดล่างก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปต่อชุดบนกันเลยดีกว่านะครับ มีหลายท่านทักส่วนตัวมาถามนะครับว่าผม นะครับ ผมรับ พวก ซี โอ ทู ไหม จริงๆ ซี โอ ทู ก็รับนะครับ แต่ว่า เรื่องเซตอะไรเงี้ย ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง เพราะว่ามันถ้าจะลองเนี่ย มันต้องใช้แก๊สเป็นหลอดถูกไหมครับ พอใช้เป็นหลอดทีเนี้ย ค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง นะครับ สปริงเดิมนะครับ อันนี้นะครับ ก็ หมดสภาพนะครับ เราเปลี่ยนเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ของ เอ ไอ พี นะครับ ตัวนี้ไม่มี Hammer Pad นะครับ แล้วก็จะล็อกเลย นะครับ โครงสูบเป็นของเอทนะครับ โอเคครับ ใช้ได้นะครับ ลื่น นะครับ ส่วนท่อนอกนะครับ ท่อในเนี่ยของเดิมมันเป็นของ เอ่อ เอทนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ นะครับ หกจุดศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ส่วนท่อนอกเนี่ยเป็นของ อ่า รันเซ็ตนะครับ ของพี่รันนะครับ ซึ่งท่อเนี่ยผมหาที่มันแบบเป็นขาล็อกนะ มันไม่มีนะครับ ผมก็เลยสั่งตัวนี้มาลองใช้ดูนะครับ ส่วน อันนี้นะครับ ก็เป็นของรันเซ็ตนะครับ ก็เลือกเบอร์ตามที่เราต้องการเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นของรันเซ็ตนะครับ ก็ตอนมาเนี่ยมันเป็นบูท อ่า เหล็กมานะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนใส่เป็นพลาสติกให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเวลามันใหญ่กว่านิดนึงนะครับ มันคุมยางบัฟได้นะครับ ก็ปลั๊กไกด์เป็นของ ห้า เค ยู นะครับ สปริงเป็นน่าจะ เอ ไอ พี นะครับ เอ ไอ พี เบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ว่าเขาตัดมานะครับ แล้วก็ผมก็ลนไฟแล้วก็เก็บให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดบน ก็ให้น้องลื่นๆหน่อยนะครับโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสระบบแก๊สนะครับ นิดเดียวพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไป test ลมด้วยนะครับ หมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป test ลมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมอัดคลิปให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นงานขึ้น อ่า ไม่ใช่ขึ้นสิ เป็นงานอัปเกรดนะครับ แล้วก็ fitting ใหม่ ปรับแต่งให้มันใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังหาชุดลมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาตัวนี้นะครับ ส่งไปแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าไป test ดูนะครับ ว่าชอบไหมนะครับ โอเคหรือยังนะครับ กับ กับ อ่า feeling ในการยิงนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม อันนี้เรา test กับลมนะครับ ดูลูกกัน